เขาห่อใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ ชี้ขา ตอนนี้เราอยู่ที่
ดูตรงนั้นดิแม่
ครับ เขาตะเกียบนะคะ ก่อนที่เราจะแวะรีสอร์ทที่ปาน เราแวะที่เขาตะเกียบก่อน เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเช็คอินของเราเนาะ อ่ะ อะไรนะคะ ชี้เราเดินไปดูตรงเขาใกล้ๆไหมโอ้ยเปียกแล้ว เปียกแล้วเปียกแล้ว กระโดด
ตรงนี้จมมากตรงโน้นน่ะบอกเลย
ใช่
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. The bird will catch you, cradle and all.
กะกะกะกลัวเออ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 ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา ทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอ ทำอะไรอ่ะ
ทำให้ดินให้สโนว์บอลหล่นมาที่ดินน่ะ
มันไม่ใช่สโนว์บอลนะคะ ซันขนาดนี้
เฮ้ยมา
เฮ้ยมา
ชอบมาดูมาดิมา มาอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะ มาไม่ได้อยู่ในทะเลนะ มาจะขึ้นเขาดิ
ครับ ไปเดินไปเดินไป
นี่ดูนี่ดิ ทำไมมีทะเลสะอาดเนี่ย
ฮะ
ทะเลทำไมสะอาดอ่ะ
ไม่ไม่สะอาดหรอกดินดำจะตาย
นี่ไงนี่ทะเลสะอาด เรียนโบที่จะเบอร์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 
<laughs> จะหลุมไม่ได้เลย เอ้ยอยากฟังดินดิคะ อย่าฟังดินดิคะ อย่าฟังดินดิคะ ทำไรคะ ทำไรคะ หอยตัวน้อยเหรอ เขาตะเกียบ โอ้โห เรียกหอยอะไรไม่รู้เนาะ หอยสัง หอยหลอด หอยอะไร เขาห่อใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ มาแล้วโอ้โห อ่ะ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  ทะเลสีดำ
ไปอีกอันหนึ่งแล้ว
ทำให้ฉันลืมว่าเปียกเลย
ติดเนี้ย
โอเค หอยหลอด อีหอยหลอด
เข็มมากครับ
อ่ะกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยหนึ่งสองสามบ๊บบอ ครับ
น้องของเธออยู่น้ำ
ครับ
Oh my god
พี่โชครับพี่โชทำอะไร
น้ำมันไปตรงนั้นน่ะ
พี่โชครับ พี่โชทำอะไรครับ
นี่ไง เรือแบบนี้อ่ะทำให้น้ำมันไปตรงนี้อ่ะ
ขี่ไหม ไม่ไม่กล้าขี่กลัวตาขาว เออ โชว์ขี่ไหมขี่เหอะ ไม่เอาเลย อดถ่ายรูปกับน้องหมาเลย เอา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  โอ้โห ไขว่ห้างไขว่ห้างไขว่ห้างด้วย โอ้โห ไปกันเลยแดดร้อนแล้วลูกปะ ไปเร็วค่ะ พี่โชว์แล้วเขาไปกันแล้ว
ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย